ไปดีพ่อแม่พี่น้อง มาพอกับผู้สาวไทยบ้านอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ผู้สาวไทยบ้านก็สิมารีวิว ฮั้วให้เบิ่งเนาะ แต่ก็ยังบ่แล้วนะพี่น้องเพราะว่า ตะนางยังบ่พอ ตะนางบ่พอซื้อมาสามเกาะก็บ่พอซ้ำทั้งทั้งหลังก็ยังบ่พอพี่น้องแพงแพงตะนางก็ได้ ตะกี้น่ะบ่ได้แพงปานนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นเลยเด้อบ่ได้ลงเด้อของหั่น สาวที่บ้านสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งกันเลย ไปไปเบิ่งกันบัดนี้ หมดไซเลย ยังเหลือน้อยหนึ่งสิพ่อกับพ่อตะนาย ทางหลัง ยังเหลือน้อยเดียวนี่ก็สิบ่พอก็บ่พอให้นี่ นี่ น้อยเดียวอีหลีก็ยังบ่พอ กระโพด และสำนีแหละพี่น้องเอ้ย นี่เน้นหน่อไม้กัน เจ้าผู้ใดแล้วมาหักหน่อไม้ก็ได้ แต่งมือไว้แต่งมือบอนนี่ หน่อไม้เฮาเขายังมาหักเอา
ยังยังยาวจักสิเบิดไปจะเกาะเด้อนี่ พี่น้องเอ้ย ตะนางเกาะหนึ่งก็แพงแท้ๆ สามเกาะก็ยังเบิดไปหนึ่ง ล้านห้าแสนสิบแปดพันกีบ ตะนาย
มื้อนี้หน่อไม้พุทราไทยบ้าน โอ้ย สองหนอคุณ คิดว่าหนอเดียว นี่ งามงาม วิแกงซ้ำนี่ อยู่หนอนี่ก็ได้ อ๋ออันนี้มาคุมไว้เนาะคิดว่าแต่มันออกหนอเดียวปัดได้แท้มันสุ่ม ที่ดินมันสุ่ม มันลม ปกไว้ปกไว้ งามคัก นี่นี่แหละ ฝากอยากเฮ็ดหัวให้มันแล้วไวๆ งัวก็จะบ่ได้ผูก ที่จริงยามนี้ก็ยามผูกแล้วงัวนะ เขาหันบ่ผูก กินต้นดอกจำปาเขาเบิดเลย ห้องแต่ว่า สิตัดใบมันออกอยู่นี่ มันไกลหัวเกินไป อ้ายมีหมดแดง ปีกล้วยข่อย สีโดขึ้นท้องฟ้าพุ่น หรือว่าเป็นสีฮักสีงอลงได้เป็นสีขึ้นท้องฟ้าพุ่น มีสองหนอ มีสองหัวในหัวปี ต้นนั้นก็ออกพร้อมกันนะ จักกล้วยอิหยังแหละเขาเอิ้น กล้วย สีอิดอิดแดงแดงม่วง ตอง ดกคักดกแน่ ยังบ่ทันละสุกเทื่อ ห่างต่อ ข้อยสิลักลูกจะไปกิน แต่ว่าเฝ้าก็ได้ หัวนางตัวนี้ มาอยู่นี่ นั่นเพิ่นก็ไปเอาน้ำมาให้ลูกเพิ่นแล้วนี่ มื้อนี้ก็จบการรีวิวพี่น้อง บัดเฮ็ดแล้วอีกก็สิมารีวิวให้เบิ่งใหม่ มื้อนี้ยังบ่แล้วอยู่ตะนางบ่พอ ยังบ่ทันละซื้อใหม่อยู่ รู้สึกว่าอีหยังก็แพงเนาะช่วงนี้ แพงแล้วแพงเลย บ่ลงอีก จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจผู้สาวไทยบ้านให้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ซับตะไคร้หัวสิไข่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผู้สาวไทยบ้านก็ขอตัวไปก่อนไปแล้วเด้อบ๊ายบาย